ถ้าคุณกำลังมองหาอีโคคาร์ที่งบไม่เกิน หกแสน มีลูกเล่นให้ไม่น้อยแต่ก็ไม่มากจนน่ารำคาญ แถมเป็นสันดาปร้อยไม่ต้องไปรอชาร์จเหมือนพวก E วันนี้คลิปนี้อาจจะมีประโยชน์กับคุณครับ สวัสดีครับแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง K Mazda นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงตัว Mazda สอง รุ่น ULTRA นะครับ ในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ Mazda มีการเปลี่ยนแปลงรุ่น Generation ขึ้นมาโดยรุ่นล่าสุดนะครับที่เขาได้ออกมาของ Mazda สอง เนี่ยจะเรียกว่า Essential มีการเปลี่ยนแปลงรุ่นย่อยนะครับในเจนนี้จาก ซี เอส เอส พี กลายเป็นตัว Prime ULTRA แล้วก็ Signature แต่ว่าวันนี้นะครับที่เราจะมาพูดถึงแล้วก็โฟกัสเนี่ยเราจะโฟกัสเฉพาะรุ่น ULTRA นี้เพราะ ULTRA เป็นรุ่นที่จับต้องได้ง่าย แล้วก็ซื้อไปไม่มีทางเสียดายแน่นอน เพราะฟังก์ชันเขาก็มีให้ อาจจะไม่ได้เยอะจนน่ารำคาญ เอาจริงๆหลายๆคนที่ผมได้คุยมากับลูกค้าของผมนะครับ บางทีคือฟังก์ชันเนี่ย Lane Departure Warning System บางทีคือแบบอาฉันเปิดไฟเลี้ยวแล้ว มันจะออกปุ๊บมันตึ๊ดๆ หรือบางทีแบบมีรถเข้ามาข้างๆ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยร้องอีกแล้วร้องอีกแล้วร้องอีกแล้ว จนสตาร์ทรถปุ๊บคุณต้องกดปิดอย่างเงี้ยครับ บางคนคืออยากขับเงียบๆ ชิลๆ เปิดเพลงอยู่จึงมีรบเสียงรบกวนขึ้นมา บางคนไม่ชอบ แล้วลองสมมุติดูว่าถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่รู้สึกรำคาญกับสิ่งนี้ แล้วคุณต้องมานั่งกดปุ่มนี้ทุกครั้งหลังจากที่คุณสตาร์ทรถมันไม่น่ารำคาญหรอ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นบางฟังก์ชันเอาจริงๆคุณอาจจะไม่ได้ใช้ และไม่ได้ใช้ไม่พอมันยังทำให้รำคาญอีกด้วย เพราะฉะนั้นอาจจะไม่จำเป็นจะต้องไต่ไปถึงท็อป ก็อาจจะตอบโจทย์มากกว่า เราไม่จำเป็นต้องจ่ายแพงก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ถึงมาโฟกัส on ULTRA ว่าโอเค ขอบเขตฟังก์ชันเรื่องของความปลอดภัย มีให้ไหมมีเท่าไหร่ และเพียงพอหรือเปล่ากับราคาที่คุณจะต้องจ่ายเข้าไป รุ่น ULTRA นะครับ ราคาน้องอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ตีไปสักประมาณ ห้าแสนเก้าหมื่น แล้วกันนะครับ ไม่ถึง หกแสน ก็ราคาค่อนข้างจะจับต้องได้ง่าย ก็สำหรับราคานี้ผมขออนุญาตตีไปเลยว่า ห้าแสนเก้าหมื่น คุณได้อะไรบ้าง คุณได้ล้ออัลลอยสีเงิน คุณได้กระจกข้างที่เป็นพับปิดแบบไฟฟ้า คุณได้ระบบ safety เพิ่มขึ้นนะครับ กล้องหลังคุณมีให้ มี Mazda Connect มีจอภายใน คุณสามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์ของคุณฟังเพลงได้ชิลๆ จอเป็นแบบ touch screen ด้วย แถมอีกตัวหนึ่งที่มันมีความที่แบบ ผมรู้สึกว่าเพิ่ม หกหมื่น แล้วมันคุ้มมากเลยคือตัว Center Commander ก็คือแบบโอเค เราสามารถ Command ปรับจอปรับฟังก์ชันตรงหน้าเกียร์ได้เลย อันนี้เป็น feeling ที่แบบดีมาก คือปกติเราเข้าเกียร์ D ปุ๊บ เราก็แค่เหยียบอย่างเดียวแหละ เพราะมันเป็นเกียร์ออโต้ถูกไหมครับ ทีนี้มือเราไปวางตรงไหน มือเราก็วางตรง Center Commander ได้เลย เปลี่ยนเพลง ปรับเพลง ปรับนั่นปรับนี่ จะ setting อะไรเครื่องรถเราสามารถ setting ตรงนั้นได้เลย เขาจะไม่อนุญาตให้ touch screen นะครับ ระหว่างการขับขี่ เพราะเขาไม่อยากให้คุณละสายตาจากข้างหน้า อ่ะเทียบกันคุณจ่ายถูก คุณจ่ายตัว Prime ราคาอยู่ที่ประมาณ ห้าแสนสามหมื่น คุณไม่มี Commander Center จอก็เป็นเหมือนแบบวิทยุเลย คือตัว Prime เขาก็มีข้อดีนะ แต่สำหรับ feeling ของผมคือเราขึ้นไปปุ๊บแล้วคุณจ่ายถูกจริง แต่คุณไม่ได้อะไรเลยนะ อารมณ์เหมือนแบบคุณอยากได้โทรศัพท์ที่แบบ ว่าง่ายๆคือเหมือนโทรศัพท์ที่แบบโทรเข้าโทรออกได้ก็พอเราใช้แค่นี้อ่าถ้าเป็น feel แบบนั้นก็คือคุณออกตัว Prime ที่แบบเอาแค่ขับพาฉันจากตรงนี้ไปอีกที่หนึ่งก็ได้ อันนี้ก็จ่ายแค่ห้าแสนสองก็จบ นะครับ แต่ว่าถ้าคนที่แบบใช้ไลฟ์สไตล์ในเมืองบางทีแบบ เรามีสังคมเรามีนั่นมีนี่ออก ULTRA ไปหนึ่งคือมันอำนวยความสะดวกได้เยอะนะครับ เรื่องของ safety กล้องหลังมีให้มีเซ็นเซอร์ตรวจระหว่างถอยอะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่า เฮ้ย จ่ายห้าแสนเก้าอ่ะ คุ้มนะ เอาจริงๆนะครับ ตัวคอนโซลของตัว ULTRA ผมรู้สึกว่าจริงๆ แอบสวยกว่าตัว Signature ด้วยซ้ำไปนะครับ เพราะมันผลิตเป็นแบบไบโอพลาสติก สีมันจะล้อไปกับสีข้างนอกของรถ ถ้าเราเลือกสีควอตซ์ข้างในก็เป็นสีควอตซ์สวยสวยกรอบแอร์ก็จะเป็นสีนั้นด้วย อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น เพราะฉะนั้นคุณไม่จำเป็นจะต้องจ่ายถึงตัวท็อป ตัวท็อปนี่อยู่ที่ราคาประมาณ หกแสนหกแสนหกอ่ะ อ่ะหกห้าเก้าหกแสนหกคุณต้องจ่ายเพิ่มอีกประมาณเจ็ดหมื่นไหม ถ้าคุณไม่ได้ใช้ system ที่มันพ่วงมาให้ ก็ไม่จำเป็นถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น save ไว้รุ่น ULTRA ผมว่าก็ตอบโจทย์ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ อ่ะ ณ ตอนนี้ฉันขอ รถคันหนึ่งที่หนึ่งประหยัด นะครับ ดีไซน์ ไม่ตกเทรนด์ แล้วก็ฟังก์ชันความปลอดภัยมีให้เพียงพอ ไม่เยอะเกินไปจนน่ารำคาญ รุ่น ULTRA ตอนนี้คือตอบโจทย์นะครับ แล้วก็จ่ายแค่ ห้าแสนเก้าหมื่น ตอนนี้เขามีส่วนลดให้อีกประมาณ ถ้าคุณซื้อสดนะ ลดได้อีกเกือบแสนนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบว่าโอเคจัดไฟแนนซ์ก็มีงบอยู่ นะครับ ฟรีดาวน์เอ่ยว่าอะไรเอ่ยผ่อนอยู่ประมาณเจ็ดปลายๆถ้าคุณมีดาวน์อีกผ่อนเหลือหกเหลือห้า มันเป็นไปได้นะครับ ผมรู้สึกว่ารุ่นนี้เป็นอีกหนึ่ง choice ที่ถ้าคุณมองหา Eco Car มองหา รถที่มีสไตล์ไม่ตกเทรนด์นะครับ ระบบความปลอดภัยมีให้เพียงพอจนไม่น่ารำคาญ ตัว Mazda สอง คุณไม่จำเป็นออกถึง Signature ก็ได้ เอาแค่ตัว ULTRA มันก็จบแล้ว และคุณก็เลือกสีที่คุณพอใจ คุณเลือกแต่งเฉพาะจุดที่คุณชอบ กระจังหน้า หลังคา ล้อ นะครับ จะติดกล้องติดสเกิร์ตนั่นนู่นนี่คุณไปเล่นเอาตรงนั้น แค่นี้ผมว่าก็ว้าวแล้ว อย่าลืมนะครับว่าเลือกรถเลือกจุดที่มันตอบโจทย์เรามากที่สุด บางอย่างคุณอาจจะจ่ายให้สิ่งที่คุณไม่ได้ใช้และไม่จำเป็น คุณอาจจะต้องเสียค่าบำรุงรักษามันเพิ่มด้วยซ้ำในระยะยาว เพราะฉะนั้นคิดถึงโจทย์และงบประมาณของมันดีๆนะครับ ถ้าคุณหาสิ่งที่ ตอบโจทย์คุณได้มากที่สุด พอดีกับคุณได้มากที่สุด รถคันนั้นคือรถที่ดีที่สุดนะครับ คุยกับตัวเองให้เรียบร้อยว่าโจทย์วันนี้ของเราเราต้องการอะไรแค่ไหน อะไรคือความจำเป็น priority ในการซื้อตรงนี้ผมอยากจะให้คิดดีๆ ห้า ปี สิบ ปี คุณต้องดูแลมัน คุณต้องรักมันมากที่สุด และสำหรับ K Mazda นะครับสำหรับคนที่อยากจะออก Mazda รุ่น ULTRA นะครับ ณ ตอนนี้โอ้ส่วนลดมีจัดเต็มให้ ลดราคาจับต้องได้ง่ายแล้ว เหลือแค่ว่าเรา จะเลือกวิธีการจ่ายแบบไหนที่เหมาะสมกับเรามากที่สุด เรื่องโจทย์สเปครถคุณตอบตัวเองนะครับ แต่ถ้าเรื่องไฟแนนซ์คุณยังตอบไม่ได้อยากได้ความช่วยเหลือ ทักเข้ามาในช่อง K Mazda ได้เรามาช่วยกัน ดูความเป็นไปได้ว่าการจ่ายการซื้อแบบไหนที่เหมาะสม และไม่เดือดร้อนกระเป๋าตังค์คุณมากที่สุด แล้วก็ตอนนี้แคมเปญแต่ละแคมเปญก็มีให้เลือกนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่มีเงินก้อนพร้อมที่จะดาวน์แคมเปญซับดอกศูนย์อาจจะทำให้คุณไม่เหนื่อยระยะยาวก็ได้ ผ่อนจาก เจ็ดพัน ไปปลายๆอาจจะเหลือแค่ ห้าพัน ไปปลายๆหรือ ห้าพัน ต้นๆเลยก็ได้นะครับ เรื่องจ่ายไฟแนนซ์ยิ่งผ่านง่าย แต่ถ้าเกิดว่าโอเค พี่ก้องครับ คือแบบตอนนี้ผมไม่มีเงินวางดาวน์เลย พี่ก้องช่วยดาวน์ให้หน่อยได้ไหมโอเค K Mazda ช่วยดาวน์ให้ได้ ไม่มีปัญหาเราช่วยคุณสู้ได้นะครับ บริการจัดไฟแนนซ์บริการทดลองขับไปถึงที่มีให้นะครับ ทักเข้ามาในช่องได้เลย เดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ใต้คลิป วันนี้นะครับก็ฝาก Mazda สอง Essential ULTRA ในปี สองพันยี่สิบห้า ไว้พิจารณาด้วย ว่าโจทย์ของชีวิตคุณเหมาะสมกับรถรุ่นนี้หรือไม่ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ